ผมไม่ทราบว่าทางนี้ทางกลุ่มนี้ ใส่ปุ๋ยอะไรเลี้ยงลูกฮะในช่วงลูกไข่ไก่ ไม่ได้ใส่เลยเหรอฮะ เกษตรไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเลยอ่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยกันเลยเหรอฮะ13 13 21รูปทรงเจ๊ไม่ได้4 โลนี่ ทุเรียนเจ๊จะกลมบล็อกเลยมีใครสูตรไหนอีกมั้งไหมฮะใช่ไหมฮะ ทุเรียนเจ๊จะไม่ค่อยเป็นกระดูกหรอก ลูกจะกลมสั้น คือ15 5 20ก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่นะแต่16อ่ะ16เดี๋ยวเรากลับบ้านกันได้เพราะเราใส่เหมือนกัน15 5 20ลูกท่านจะทรงยาวแต่โตช้ามาก นะฮะเพราะท่านไปยกตัวท้าย ถ้าถามผม ผมถือว่าไม่ตอบโจทย์ตัวนี้13 13 21เหมาะสำหรับให้ขายภายในประเทศ นะฮะ15 5 20ก็แนะนำให้ขายภายในประเทศซะหรือทำออนไลน์ ถ้าใครคิดจะทำส่งออกแนะนำให้ใส่สูตรเสมอ เพราะมันเป็นปุ๋ยสิ้นคิดไม่ต้องคิดเยอะ จำง่ายๆเสมอเรโช1 1 1หมดเลย ท่านจะได้ทั้งไซส์และน้ำหนัก ผมบอกเลยฮะ ตรงนี้น่าจะมีอีกตัวหนึ่งตัวฮิตคือ12 12 17มีไหมฮะ ตัวกลมเหมือนเจ้าของหมดเลย ไซส์4 โลหายากมากให้แต่งบางก็ได้น้อยได้ไม่เกิน4 โลผมบอกเลย ถ้าคิดจะทำส่งออกเปลี่ยนซะ แต่ถ้าทำขายภายในประเทศหรือออนไลน์ใส่ได้เลยฮะ ใส่ได้เลยเพราะท่านมายกตัวท้ายตัวท้ายมีที่เคลื่อน สร้างแป้งเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลสร้างแป้งสร้างน้ำตาลถูกไหมฮะ ลูกไข่ไก่มันสร้างหรือยังครับ ยังถูกต้อง คืออย่าจำอย่างนี้นะ ผมเกิดไม่ทันถ้าผมเกิดทันผมจะเอายางลบๆแล้วล่ะ N P K ใบดอกผล มันเป็นสูตรคูณมา พอเป็นสูตรคูณมาพอติดเป็นลูก ติดเป็นลูกทุกคนก็ N P K ใบดอกผลติดเป็นลูกคือผลผลผล เอาตัว K มาใส่ ใส่เพื่ออะไรอ่ะ ถามจริงใส่เพื่ออะไรกันฮะ ต้องเอาหลักการคิดเอาหลักความเป็นจริงแล้วก็เปิดตำราเลยฮะ คุณไปเปิดตำราดูเลย N เมียที่อะไร N คือใบคือโครงสร้าง P เมียที่อะไรครับ P เป็นตัวควบคุมให้ N และ K ทำงานด้วย P เป็นแกนกลางเป็นนิวเคลียสในการสั่งระบบทั้งหมด พอมาดูตัว K โอ้โหแป้งน้ำตาลเคลื่อนย้าย ลูกไข่ไก่เคลื่อนไปทำไม กูยังอยากโตกูยังอยากโตแต่มึงก็จะให้กูอ้วน มึงบ้าหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ เพราะเราไปงี้ไง N สุคูน่ะ NPK ใบดอกผล คือจริงๆนักวิชาการเขาคิดออกมาเนี่ยอันนี้มาจากนักวิชาการ ไม่ผิด แต่ตำรานี้มันเขียนมา 30-40 ปีแล้วมันผิดตรงนี้แหละ ยุคนั้นไม่มีการส่งออก นึกภาพออกไหมฮะ เราต้องตัดทุเรียนแบบเนื้อนี่เราต้องเน้นเนื้อผมนึงบอกเลยว่าถ้าใครใส่ไอ้พวกปุ๋ย12 12 17 13 3 21 15 5 25 14 7 3 2พวกเนี้ยแนะนำให้ขายภายในประเทศซะ เพราะคุณดึงท้ายโด่งดึงท้ายสูงท้ายสูงคือโพแทสเซียมรสชาติคุณจะหวานมันสีคุณจะเน้นเลยแหละสวย แต่น้ำหนักคุณไม่ได้ อันนี้เอาเรื่องจริงมาแต่ทุเรียนที่ส่งออก ถ้าคุณทำไซส์2ต่ำกว่า2คือตกไซส์ถูกไหมฮะ3โล4โล5โลปีนี้เอาถึง6โลปีนี้ลดลงมาแล้วนะ7เรารณรงค์กันแล้ว อันนี้สมาคมเขานะไม่ใช่เกี่ยวผมนะ แต่ผมเห็นด้วย นะ2 ถึง 6เพราะนั้นท่านจะทำไซส์เท่าไหร่ถ้าท่านส่งออก เพราะส่งออกเขาบอกแล้วไงเขาเอาไซส์ตั้งแต่2 ถึง 6อ่ะ จ้ะ เอา4 5 6ดีไหม หรือคุณจะเอา2 3 4อ่ะ ก็แล้วแต่พวกคุณคิดละทีนี้ อย่าไปฟังเขาครับไอ้สูตรนี้ไอ้นักวิชาการเขากำหนดไม่ผิดแต่นั่นมันคือ 30-40 ปีแล้วที่เขียนตำราไอ้ตำรานี้ก็ยังอยู่ทุกวันนี้ เหมือนกับตำรากฎหมายห้ามขับรถเกิน80ป่ะฮะตอนนี้แม่ง8เลนแล้วมึงยัง80เท่าเดิมบ้าแหละ คิดฮะคิดลองดูฮะเดี๋ยวนี้เราตำราเราค้นคว้าได้เยอะเลยแต่ละตัวทำหน้าที่อะไร ท่านใส่เดินถ้าท่านคิดจะทำส่งออกเดิน เสมอยาวเลยพอ หยุดโตปุ๊บท่านโยกท้ายโด่งเลย จบละ ใส่ได้ รสชาติหวานมันสีดีขึ้น ถูกไหมฮะอย่างเช่นหมอนทองที่120วันพอ90วันหยุดโตโยกเลยฮะ โอเค14 7 3 2 15 5 3 5แต่ อย่าไปเชื่อนักวิชาการอีก เอาแค่นักวิชาการอย่ามีอะไรมาต่อท้ายเดี๋ยวมันตรงตัว อย่าไปเชื่อนักวิชาการคุณจะต้องเอา0050 0060ซึ่งเป็นภาษาชาวบ้านเราเรียกปุ๋ยหวานถูกไหมฮะ0050เป็นโพแทสเซียมซัลเฟต0060เป็น คลอไรด์ นะฮะ เห็นไหมทุกคนจะเอา ใน ถ้าใครจะเอา0060 0050ไปใส่แนะนำให้โค่นทุเรียนทิ้งแล้วไปปลูกผักซะแล้วเอาไปใส่ได้ นะฮะ ผักที่ เช่นฟักทองเมลอนตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะถ้าขาดปุ๊บความหวานคุณจะหายสีคุณจะไม่เด่นเลยคุณจะแพ้กับไอ้คนที่คุณจะแพ้กับคนที่ไปใส่0050แพ้เขายังไงก็แพ้ความละเอียดอ่อนความมันความเนียนของเนื้อก็แพ้เขาเลย แต่ทุเรียนผมไม่แนะนำให้ใส่นะฮะ เพราะมันเคลื่อนย้ายทั้ง เคลื่อนคือโพแทสเซียมมันเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลไปตรงที่ มันดึงพลังงานมาเต็มที่อ่ะพอตัดลูกเสร็จต้นท่านจะสตันทันทีเลยคืออาหารไม่เหลือมองไปนี่มันน่าสงสารต้นไม้แบบแกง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 กระด้างกระด้างเลย ในขณะที่คนอื่นไม่ใส่หมดลูกแล้วมันแตกไปก่อนของเรายังยืนเฉยเลย เคยสังเกตกันไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าการทำสวนทุเรียนเราต้องคิดเผื่อ แต่นักวิชาการเขาคิดให้จบหลักสูตรในปีนั้นๆถ้าเรามาทำตามเจ๊งนะครับ ยกเว้นโค่นทุเรียนแล้วเราทำปลูกพืชไร่ ทำตามเขาได้หมดเลยทุกอย่างที่เขาแนะนำมาถูกต้องเลย เชิญครับที่เดี๋ยวขอพี่คนหลังก่อนพี่เชิญครับ
ผม
พี่ถามเยอะละ พี่ผู้หญิงถามเยอะ
ทุเรียน20 ปีครับใบมันน้อยครับแล้วก็ผมไว้ลูกประมาณ80 ลูกอะครับอายุลูก60 วันนะครับ ไม่ทราบว่า จะไว้ลูก กลัวร่วงใบอ่อนมาฮะ แล้วจะใส่ปุ๋ยยังไงให้ได้5-6 โลส่งออกได้ครับ
ก็ต้องอยู่ที่ปริมาณใบละเราต้องเอาใบมาต้อง
ครับ ใบชั้นเดียวครับผม
โอ้ยเก่งมากเลยคำว่าใบเดียวเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณพี่เขาทำสวนแบบ กูนึกจะทำก็ทำไม่ทำกูก็ไม่ทำ แล้วอยู่ดีมึงจะมาลุง 5-6 โล มันทำไม่ได้มันต้องมีการวางแผนล่วงหน้า แล้วปีนี้มันเป็นปีที่รู้สึกว่า มันน่าปวดหัวทุกท่านเลยนะ ปีนี้ผลไม้เราเลทมา1 เดือนใช่ไหมฮะ มันตรงกับฤดูใบไม้ผลิพอดีพอดีเลย ปกติตอนนี้ลูกเราต้องถึงลูกละ1 กิโลแล้วถ้าเป็นทุกปี เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิมึงแตกก็แตกไปสิยังไงกูก็ วุดหวิดละเพราะผลมีเมล็ดแล้วยังไงก็ไม่ร่วงเสียหายโดยสิ้นเชิง แต่ปีนี้มันเป็นอะไรที่จังหวะลูกไข่ไก่ดอกกำลังบานโตเต็มที่ก็ลูกยังไม่ได้กิโลเลย
อาจารย์ครับ ของผมมัน60 โลมันได้โลแล้วครับแต่ผมไม่กลัวว่าใบอ่อนมา
มีเมล็ดแล้วใช่45 วันเริ่มสร้างคุณ
60 วันนะ
จริงๆแล้วเป็นพันธุ์อะไรฮะ
หมอนทองครับ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ครับผมแล้วควรจะใส่ปุ๋ยยังไงดีครับเพื่อให้คือใบมันน้อย
ได้ นี่สรุปคุณพี่จะเอาให้ได้ใช่ไหม แล้วทำไมคุณ
<laughs> ผมทำปีแรกครับแล้วก็สำคัญมากติดหนี้ธกส 300,000แล้วครับ
จริงๆคุณพี่ต้องมาถามผมเมื่อ3 เดือนที่แล้ว ถามก่อนออกดอกอ่ะ เฮ้ยฟาร์มรื่นรมไม่ได้แนะนำเลย นั่นไงกูว่าแล้วมีเพื่อนแบบนี้แหละ เปลี่ยนร้านพี่แนะนำให้คุณพี่เปลี่ยนร้านครับไอ้ร้านเพื่อนแบบนี้อย่าไปซื้อมัน อะไรวะทุเรียนใบเดียวออกดอกนี่ถ้าเป็นอยู่ใกล้ๆนะผมให้ย้ายไปอยู่ทางภาคใต้แล้ว พี่น้องทางภาคใต้เราทำแบบนี้หมดเลยทุเรียนใบดีใบเดียวแล้วก็อาจารย์ครับทำไงครับทำไงครับกูก็อยากจะฆ่ามึงจริงๆมึงถามแบบโอ้โห เหนื่อยนะนี่คือไม่ได้แผนงานล่วงหน้านะฮะไม่ได้แผนงานล่วงหน้าแต่ก็ยังดีนะถ้าเป็น60 วัน60 วันคือเริ่มสร้างเมล็ด เริ่มสร้างเมล็ดตอนนี้ยอดเดินยังฮะ เดินปุ๋ยเลี้ยง เฮ้ยโต๊ะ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 มึงอีกแล้วเหรอ ใส่ตอนไหนครับ824ใส่ไปนานยังฮะ
5 วันนะครับผม
โอ้โหเยี่ยมมากเลยพี่ น่ารักมากเลยอ่ะ ทุเรียนพี่ไม่มีโตแล้วพี่ผมบอกเลย พี่
ครับผม
ฆ่าตัวเองละ
แกผมไม่รู้เรื่องผมเพิ่งทำปีแรกครับ
โอ้ยจานโต๊ะเรา
ผมใส่ปุ๋ยช้าเพราะผมกลัวใบอ่อนมันมาครับ
โอ้พี่
เออ
ต้องคุยกับจานโต๊ะยาวๆเลย
เขาก็ยุผมแล้วผมไม่กล้า
ไม่ถ้าหนึ่งการใส่824 1 กิโล
นะ
ปุ๋ยตัวกลาง ฟอสเฟตช่วยในการสร้างเมล็ดโดยเฉพาะปุ๋ยตัวกลาง นะฮะกระตุ้นเซลล์แบ่งเซลล์แต่เราจะเน้นในการปั้นเมล็ดสร้างเมล็ดถ้าพี่ใส่กิโลหนึ่งต้นกี่ปีฮะ
อือฮึ อือฮึ 20ครับ
โอเคโอ้โหรอตายกูนึกว่าต้น5 ปี
<laughs>
ถ้า5 ปีพี่แกเลยทุเรียนพี่ไม่โตเลย
ครับ
แล้วเดาเลยว่าเม็ดฝ่อเกลี้ยงพี่จะได้แบบโคตรเท่เลยอะทุเรียนไม่มีเมล็ด
<laughs> ครับผม
แต่ทุเรียนของพี่จะเป็นหมอนข้างทั้งหมดไม่ใช่หมอนทองไม่ใช่หมอนทองเพราะมันไม่มีเนื้อมันจะเป็นภูรีบทั้งหมดเลย
อ๋อครับ
ถ้าต้น5 ปีใส่1 กิโล
ครับผม
ปุ๋ยตัวกลางฟอสเฟตในที่แบ่งเซลล์ขยายเซลล์แล้วก็เน้นสร้างเมล็ดเพราะนั้น คำแนะนำของเราก็คือพอลูกระยะไข่ไก่ให้ใส่ ตัวกลางปุ๋ยตัวกลาง
อือฮึ ครับ
ขัดกับทางนี้อีกแล้วนะ ทางนี้บอกว่าดินประเทศไทยโอ้ยปุ๋ยตัวกลางอย่าไปใส่เยอะแยะ
<laughs>
ไร้สาระ
อืมครับผม
ในพูดแกวะก็แกวะให้จบเลยจะได้ระวังทีเดียว
<laughs>
จะได้ระวังทีเดียว นักวิชาการทุกท่าน บอกเลยดินในประเทศไทยปุ๋ยตัวกลางเยอะมาก ผมไม่เถียงครับเอาไปเช็คได้เลยฮะเยอะอย่างที่เขาว่ามา แต่ผมถามว่า ปุ๋ยตัวกลางที่มีอยู่ในดินเราต้นไม้นำไปใช้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แล้วเขาว่าเยอะแล้วมึงจะไปใส่ทำไมเสียตังค์ฟรี ไม่ได้เพราะอะไร
มันต้องใช้จุลินทรีย์ในการย่อยค่ะ
ปุ๋ยตัวกลาง ที่ นักวิชาการบอกมาว่าดินในภาคตะวันออกเราเยอะมาก แต่เราไม่รู้ว่าปุ๋ยตัวกลางพืชดึงไปใช้ไม่ได้เลย ท่านรู้ไหมว่าปุ๋ยตัวกลางต้องใช้อะไรย่อยครับ
จุลินทรีย์ค่ะ
ถูกต้อง ต้องใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายพืชถึงจะเอาไปใช้ได้ปุ๋ยตัวกลางตัวพีนี่แหละฮะที่เขาบอกเยอะนักแต่พี่ท่านทั้งหลาย คิดอะไรไม่ออกฉีดยาหนึ่งครั้งยาฆ่าแมลงเชื้อราอาหารเสริมฮอร์โมนเพื่อจับรวบเหยี่ยวมันจะได้ประหยัดต้นทุนในการผลิต ผมถามว่าจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตไหมฮะ มีนะฮะท่านฉีดยาฆ่าแมลงตายไหมครับ ตายนะฮะจะหมดไม่หมดไม่รู้ แถมไม่ฉะนั้นเพื่อเบสเซตกูใส่ทั้งยาฆ่าแมลงยาลาอาหารเสริมฮอร์โมน จุลินทรีย์ไม่เหลือแล้วครับ จุลินทรีย์แทบไม่เหลือเพราะฉะนั้นไอ้ปุ๋ยตัวกลางมันก็คงอยู่กับที่ อันนี้เขาก็ลืมพูด ลืมเปล่าครับ นะฮะอันนี้เรื่องจริงครับ นะฮะ ปุ๋ยตัวกลางต้นไม้ดึงไปใช้ไม่ได้ต้องใช้จุลินทรีย์ในการย่อยก่อนครับ และพวกท่านก็พยายามฆ่าพืชล้มโลกออกหมดเลย ฉีดยากูไม่รู้ว่า จะมีแมลงไม่มีกูต้องใส่ จะมีเชื้อราไหมกูไม่รู้อีกกูก็ต้องใส่ กันไว้ก่อน ปรากฏระบบนิเวศท่านล่มสลายโดยสิ้นเชิงเลย แล้วท่านก็ลงทุนไปเหอะทีเนี้ย ฉีดอะไรไปก็ไม่ตอบโจทย์อะไรก็มึน